สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเจอกันด้วยเมนูขนมหวานกันอีกแล้วค่ะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นทับทิมกรอบนะคะ ทำกันแบบง่ายๆอร่อยๆค่ะ เหมาะสำหรับทำกินทำขายช่วงนี้เลยนะคะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราต้องมาหั่นแห้วไว้ก่อนค่ะ หั่นเต๋านะคะ ขนาดเอาตามชอบเลยค่ะ วันนี้จะใช้เป็นแห้วกระป๋องนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีแห้วสดก็ใช้เป็นแห้วสดได้ค่ะ เวลาหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำกี่สีก็แบ่งไว้แบบนี้ค่ะ ให้มีน้ำขลุกขลิกนะคะ เผื่อจะได้ผสมสีง่ายๆค่ะ วันนี้พี่จะทำอยู่2สีนะคะ มีสีชมพูเข้มค่ะ แล้วก็สีขาวนะคะ พอผสมได้สีตามที่เราต้องการแล้วก็พักไว้นะคะ ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำส่วนของน้ำเชื่อมไว้ก่อนนะคะ น้ำเชื่อมส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราจะนำมาแช่เม็ดทับทิมค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ น้ำเปล่าแล้วก็ใบเตยเท่านั้นเองค่ะ ปริมาณพี่ก็แปะไว้ให้ตรงนี้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนเดือดแล้วก็พักไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ ใบเตยนี้จะแช่ไว้ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวพอเย็นแล้วค่อยเอาออกทิ้งก็ได้ค่ะ ส่วนของน้ำเชื่อมเสร็จไปแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่ส่วนของกะทิค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวค่ะ น้ำมะพร้าวนี่พี่จะใช้ประมาณ1ลูกนะคะ เนื้อมะพร้าวก็ขูดไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ทับทิมทานทีหลังนะคะ อันนี้เป็นน้ำเปล่าค่ะ ใส่ไปนิดหน่อยเองค่ะ ปริมาณพี่ก็แปะไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ ส่วนเกลือป่นและกลิ่นมะลิเดี๋ยวเราจะใส่ตอนที่ตั้งไฟค่ะ อันนี้เป็นใบเตยนะคะ ใส่ลงไปเพิ่มความหอมค่ะ ใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำตาลละลายนะคะ พอเริ่มร้อนแล้วเราก็มาใส่เกลือป่นลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกลิ่นมะลิเลยค่ะ นิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เคี่ยวต่อไปนะคะ จนกะทิเดือดขึ้นมาขอบๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดไฟนะคะ พักไว้ให้เย็นได้เลยค่ะ อย่าให้กะทิแตกมันนะคะ มาต่อกันที่ส่วนของเม็ดทับทิมกรอบกันนะคะ ก็จะเป็นแป้งมันค่ะที่เตรียมไว้นะคะ ส่วนปริมาณของแป้งมันนี้ให้เพื่อนๆกะเอาตามแห้วเลยนะคะ เราใช้แห้วเท่าไหร่ก็เอาแป้งเท่านั้นเลยค่ะ แค่คลุกให้ทั่วๆนะคะ คลุกสีละ2รอบค่ะ ถ้าคลุกเสร็จแล้วก็ร่อนแป้งออกนิดนึงนะคะ แนะนำให้คลุกสีขาวก่อนค่ะ จะได้ไม่เปื้อนสีอื่นนะคะ พยายามคลุกให้ทั่วทุกเม็ดนะคะ อย่าให้ติดกันเป็นก้อนค่ะ ถ้าติดกันเป็นก้อนปุ๊บเวลาต้มแล้วเขาจะไม่แยกออกจากกันนะคะ พอคลุกรอบที่1เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาคลุกรอบ2ค่ะ รอบ2นี้สามารถคลุกรวมกันได้เลยนะคะ เพราะว่าสีด้านนอกไม่ติดกันแล้วค่ะ พอคลุกได้ความหนาตามที่เราชอบนะคะ ก็ร่อนแป้งออกอีกทีนึงค่ะ ก่อนที่จะนำไปต้มเราต้องร่อนออกแบบนี้นะคะ ระหว่างนี้ก็ต้มน้ำร้อนไว้รอเลยค่ะ เอาให้เดือดจัดเลยนะคะ นี่ค่ะ เดือดแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ อย่าเททีเดียวค่ะ ไม่งั้นจะติดกันเป็นก้อนนะคะ คนนิดนึงก็ได้ค่ะ น้ำแข็งเตรียมไว้เลยนะคะ ผสมน้ำเย็นจัดเลยค่ะ ใช้เวลาต้มไม่นานนะคะ ถ้าน้ำเดือดจัดเขาก็จะค่อยๆลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ถ้าลอยขึ้นมาพร้อมกันครบนะคะ ก็ต้มต่อประมาณ1นาทีค่ะ ที่เห็นเป็นสีขุ่นๆแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ถ้าเขาลอยขึ้นมาแสดงว่าสุกแล้วค่ะ ถ้าต้มตามนี้นะคะ สุกเรียบร้อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่แน่ใจก็เอาไปล้างน้ำดูเม็ดนึงก็ได้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตักออกนอกน้ำเย็นทันทีเลยค่ะ เราจะแช่น้ำผสมน้ำแข็งแบบนี้ไว้จนกว่าเขาจะคลายความร้อนออกให้หมดค่ะ พอเย็นได้ที่เราก็มาเทน้ำออกค่ะ นำมาแช่ไว้ในน้ำเชื่อมนี้เลยนะคะ น้ำเชื่อมนี้จะไม่หวานมากนะคะ สำหรับแช่เม็ดทับทิมค่ะ จะได้ไม่ติดกันเป็นก้อนนะคะ ถ้าใครทำขายก็แนะนำให้ทำแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เย็นพร้อมจัดเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็จะมีทับทิมกรอบของเราค่ะ น้ำแข็งป่นนะคะ น้ำกะทิที่เราทำไว้ก็เย็นเรียบร้อยค่ะ มะพร้าวอ่อนนะคะ ที่ขูดไว้เมื่อกี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทับทิมกรอบนะคะ สูตรอร่อยทำง่ายค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูเลยนะคะ สูตรนี้เหมาะสำหรับทำกินทำขายกันเลยค่ะ ลงทุนก็ไม่เยอะด้วยนะคะ มีส่วนผสมไม่กี่อย่างเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้คงต้องลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ